น้ำกิน กินเขาบอกให้กินวิตามินซีเยอะ เนี่ยโรคไอ้โควิดโควิดเนี่ย เราแข็งแรง พวกที่มันเน่าพวกอะไรอย่างเงี้ย พวกอายุเยอะๆ ถ่ายหนูก่อนไหม ถ่ายหนูก่อนไหม ไหนเต้นมารีกิงกองให้
เออโบนัส
เออหนูจะมาเต้น หนูจะมาเต้น ต้านต้านโรคอะไรลูก
ขอ
โรคโควิด อืม เนี่ยหนูถูกกักตัวไปสิบสี่วันเนี่ยดูดิพุงขึ้นยังกับคนท้องแล้วเนี่ย หนูก็เลยจะมาออกกำลังกายใช่ไหม อ่า ให้ปอดแข็งแรง อ่า หนูชื่อเด็กหญิง
วุ้นค่ะ
เด็กหญิงอะไรคะ
ค่ะ
อ่า อ่า ลองเต้นสิ เต้นเต้นก่อน ท่าเต้นยังไง เต้นก่อน อ่า เต้นท่ายังไง อ่า อ่า พร้อม
ขอโทษที่เขา ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ หยุดหยุดกัน
เข้าใจ